ขอกำลังใจจากแฟนคลับกิเลนผยอง Muangthong United นะครับร่วมมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองเมืองทองของเราด้วยนะฮะในวันพรุ่งนี้ครับวันอาทิตย์ที่สี่กันยายนนี้ขุนพลกิเลนผยองของเราจะลงสนามในโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่สี่ครับจะเปิดบ้านธันเดอร์โดมสเตเดียมรับมือกับทีมสุโขทัย เอฟ ซี นะฮะอย่างที่ทราบกันเราลงสนามมาสามนัดแล้วนะฮะเก็บได้เพียงแค่สองคะแนนส่วนทีมอื่นๆทีมท็อปอื่นๆนะฮะตอนนี้บางทีมคว้าชัยชนะได้สี่นัดรวดแล้วล่ะครับแต้มคะแนนนี่ถีบหนีสโมสรเมืองทองของเราไปไกลพอสมควรเพราะฉะนั้นเกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นักเตะกิเลนผยองจำเป็นจะต้องเปิดบ้านเพื่อคว้าสามคะแนนให้ได้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่ยากสำหรับสโมสรกิเลนผยองของเราก็ตามทีเพราะอย่างที่ทราบกันสุโขทัย เอฟ ซี เองลงสนามมาสามเกมก็ผลงานไม่ดีเช่นกันครับเก็บได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนจากเกมนัดที่แล้วนะฮะที่เปิดบ้านเสมอกับทีมขอนแก่นมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะฮะทำให้เกมวันพรุ่งนี้ครับสุโขทัยน่าจะมาแพ็กเกมรับอย่างแน่นนะฮะรับแน่นแล้วก็รอสวนกลับซึ่งน่าจะเป็นเกมที่อึดอัดของสโมสรกิเลนผยองในช่วงแรกๆเลยนะฮะกำลังใจจากแฟนคลับกิเลนผยองจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับที่จะมาช่วยกดดันทีมเยือนให้พวกเขาเล่นเกมที่ถนัดของตัวเองไม่ได้นะครับพรุ่งนี้นะครับสโมสรกิเลนผยองของเราจะลงสนามช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะมีถ่ายทอดสดผ่านแอปพลิเคชัน เอ เอส Play ดูค่อนข้างที่จะยากสักนิดนึงเพราะฉะนั้นแล้วสะดวกที่สุดคือการมาให้กำลังใจที่สนามธันเดอร์โดมนั่นเองล่ะครับได้ดูติดขอบสนามมาช่วยส่งแรงกระตุ้นให้เหล่าขุนพลกิเลนผยองของเรามีความกระหายแล้วก็วิ่งเพื่อคว้าชัยชนะให้ได้ในเกมวันพรุ่งนี้ก่อนหน้านี้เกมในบ้านที่พบกับลำปางถึงแม้ว่าจะมีโอกาสจบสกอร์เยอะแยะมากมายก็ตามทีก็ให้ลืมเกมนั้นๆไปนะฮะหรือเกมนัดที่แล้วมีโอกาสที่จะคว้าสามคะแนนในการบุกเยือนสวาทแคทก็ตามทีแต่ทำไม่ได้นะฮะก็ตัดทิ้งไปนะฮะเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้เราสามารถทำปัจจุบันได้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแล้วขุนพลกิเลนผยองจำเป็นจะต้องโฟกัสเกมในวันพรุ่งนี้นะฮะทำอย่างไรที่จะเจาะแนวรับของทีมสุโขทัยเพื่อทำประตูให้ได้นะฮะและที่สำคัญคือต้องระวังเกมสวนกลับของทีมสุโขทัยด้วยเช่นกันนะครับถ้าเกิดเราเริ่มสตาร์ทยิงประตูได้หรือคว้าสามคะแนนได้ในเกมวันพรุ่งนี้เกมที่เหลือหลังจากนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่ยากก็ตามทีแต่ว่าความมั่นใจมันจะกลับคืนมานะครับ เริ่มต้นสร้างกำลังใจกันในวันพรุ่งนี้เลยเรียนเชิญแฟนคลับกิเลนผยองท่านไหนสะดวกมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับณสนามธันเดอร์โดมนะฮะก็อย่าลืมพกอุปกรณ์กันฝนมาด้วยนะครับเพราะช่วงนี้ในย่านกรุงเทพมหานครและนนทบุรีเนี่ยช่วงเย็นๆฝนตกทุกวันเลยละครับใครที่ห่างหายจากการเจอเพื่อนฝูงไปก็ถือว่าเกมวันพรุ่งนี้มาพบปะเจอเพื่อนฝูงกันนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นเกมที่โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้จะพาสโมสรคว้าสามคะแนนให้ได้ในวันพรุ่งนี้นั่นเองสู้ๆนะครับและนี่ก็คือความพร้อมของสโมสรกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดก่อนที่วันพรุ่งนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมสุโขทัย เอฟ ซี นั่นเองครับ